มุกข่อยมุกข่อย ไปทำทาลืมซื่อๆนี่ สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้อ้ายบ่มี น้องยืนส่งทาง กราบขอบพระคุณเสียงตบมือจากทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะครับ โอ้ เสียงเศร้าอีกบ่อาจารย์ หมอลำหมอลำเนาะเอา ปะทูปะทู ขายปะทูครับพี่น้องนะครับวันนี้นะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับขอบคุณบัตรทุกใบนะครับหัวใจทุกดวงครับนะครับคือบัตรชมออนไลน์นะครับเมื่อนี้นะครับ หรือ แม่กองแม่กอง ขายปะทูไหม เอาเดี๋ยวแต่อาจารย์นักดนตรี กุหลาบแดง กำลัง กำลังบานที่อายสน มอบให้แม่ชมโย ดำรงความรักไว้อย่าได้ลางบาทาเจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดย้ำไป เมื่ออะไร ให้นางหวยส่งคืน อย่ารอ สา ท็อปธนาชัยลองกุหลาบขาวเข็มกมลชัยลองกุหลาบแดง รั สมัครแดนเซอร์ด้านหน้าเวที14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่ จากใจดวงนี้ที่ยัง ละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ใกล้วันที่14 กุมภานางจับน้องใจชายผู้ถือดอกไม้มาเสียยังคิดบางครั้งเฮานางคุยกันเคยเอาหัวลงตักสาคืนนี้รังนางจำได้หรือบ่ลืมนะนอสาธุมือที่หมอวันนั้นแล้วทางแต่ใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันดังวาเลนไทน์เพราะกิจของพี่สบายเพราะกิจของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายหมายจันก็บ่ยอมซ้อมเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิพ้นต้องดับบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป ถึงมันจะไม่สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนของฉันเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านเฮือนฉันมันกันงอเพราะเป็นเจ้าคืนเจ้าอย่ารอคิดพ่อคนสวยเนื้อนางให้คิดพ่อคนสวยเนื้อนางขันจะหมายให้จังส่งคืนเด้อน้องให้ส่งคืนเด้อนางนอน ขอบคุณมาลัยน้ำใจสองใหญ่ สาวแหล่ โอ้มาตีกองเอาคลิป ขอบคุณครับ เอานะครับ ไปกันยาวๆเลยทีเดียวครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับขั้นใดต่อคิวขั้นที่สองไอ้รถแห่ลำแพนเตยเสด็จขั้นที่สองเตรียมตัวก็แล้วกันเนาะนะครับ ขอเปิดด้วยรถแห่ลำแพนเต้ยเสด็จหน่วยที่สอง
เหนื่อย เทคเดียว เหนื่อยเลย เพลงเดียวเหนื่อย
ทำไมไม่โฟกัส
ฮะ
เปล่า ป้าเราทำอะไรแบบ
ฮะ
เราทำอะไรแบบ
รอรถแห่เล่นเสร็จ
ก็จะไปเช็คระบบเหรอหรือทำอะไร
เออแมวคลิปไปสิ
รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องรถแห่ลำแพนเตยเสด็จหน่วยที่สอง
เหงื่อแตกเลยเพลงเดียว
มื่อนี้คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล
เนี่ยนะครับเขาก็ รอรถแห่วันนี้รถแห่สามคัน
สาวน้อยลำเพลินโชว์
รถแห่สามคันนะครับ ก็มีไทยรถแห่ของเสียอามนะครับรถแห่สาวน้อยลำเพลินเตยเสด็จลำแพนเตยเสด็จนะครับพอหลังจากรถแห่เล่นเสร็จนะครับ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เขาก็จะได้ทำการ sound check แล้วก็โชว์ เลย
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านทุกคน ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ซื้อบัตรเข้าชม ออนไลน์นะครับ คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อนี้ ก่อนเปิดบ้านทำการแสดงค่ำคืนนี้พี่น้องพบพ้อกับรถแห่ สามคันครับพี่น้องมื้อนี้นะครับไทยรถแห่มาจากโคราชครับพี่น้อง รถแห่ลำแพนเตยเสด็จโดยที่สองรถแห่ลำเพลินเตยเสด็จโดยที่หนึ่งสาม